ดีค่ะวันนี้นะคะพามาดูกล้องวงจรปิดนะที่เราสั่งมาจากออนไลน์นะคะ เสียงจะดังๆหน่อยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะเราสั่งมา2ตัว นี่นะคะติดด้านในโซนที่แม่นอนแล้วก็ด้านหน้าบ้านนะ ตัวนี้นะคะเราสั่งพร้อม Memory Card นะคะ32 จิกมาด้วยก็ตัวกล้องนะคะจะเป็นตัวกลมๆหัวกลมๆเนาะมี3เสา ตัวนี้ก็ เสียง two way นะคะ ก็เราสั่งมาจากเว็บไซต์ Lazada นะคะถ้าใครสนใจเนาะรีบสั่งนะใกล้11เดือน11แล้วล่ะก็รีบไปสั่งนะคะเผื่อมีโปรโมชั่นดีๆเนาะแต่อันนี้เราสั่งมาก่อนนะคะเพราะว่าจะต้องรีบใช้เนาะ ก็เผื่อจะได้ไปข้างนอกจะได้มองเห็นเวลาแม่เขาอยู่บ้านคนเดียวนะคะเดี๋ยวเราพาไปแกะกล่องเนาะ สินค้าที่มาเมื่อวานแล้วก็ชวนไปติดตั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปใช้แอปพลิเคชันตัว V380 Pro ด้วยนะคะในมือถือเนาะก็ พาดูค่าเฉยๆนะคะว่าความคมชัดของกล้องเป็นยังไงนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวไป ดูการแกะกล่องนะคะแล้วก็การติดตั้งจ้ะ เมื่อวานเราก็เพิ่งได้รับของนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นกล้องวงจรปิด2ตัวนะคะเราตั้งใจจะเอามาติด ส่องแม่เวลาแกนอนดูทีวีนะคะแล้วก็ส่องหน้าบ้านเผื่อใครไปใครมาจะได้เห็นเนาะ ทางร้านนะคะก็จะใส่มา2กล่องในกล่องใหญ่กล่องเดียวเลยนะคะก็จะฟิตพอดีเนาะกล่องก็จะขนาดพอดีตัวนี้นะคะเราสั่งมาพร้อม Memory Card ราคาก็จะรวมกับ Memory Card ไปเลยนะซึ่งไม่แพงมากนะคะตัวประมาณ500กว่าบาทนะ ก็2ตัวก็พันนิดๆนะคะรวมค่าขนส่งด้วย เดี๋ยวเราไปเปิดดูในกล่องกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ เปิดกล่องมานะคะเราก็จะเจอเจ้ากล้องหัวกลมๆนะมี3เสา แล้วตัว ด้านข้างในนะคะ ก็นอกจาก Memory Card ที่ได้มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีขาสำหรับติดตั้งตรงผนังด้วยนะถ้าใครไม่ได้วางโต๊ะหรือ วางหน้าทีวีอะไรเงี้ยเราก็จะมีน็อตมาให้ด้วยนะคะเราก็จะมีสายชาร์จพร้อมปลั๊กเสียบมาเรียบร้อยเลยนะคะนี่ก็คือ1เซตของกล้อง1ตัวมี manual มาให้ด้วยนะ ก็คือ manual ตัวนี้ที่เรา ลองติดตั้งนะคะแต่ก็งงๆเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนทั้งหมด เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวกล้องนะคะไว้เหนือประตู ให้สามารถมองเห็นทั้งด้านในบ้านแล้วก็ ด้านนอกบ้านนะคะ เราจะใช้สว่านสำหรับการเจาะไม้นะคะติดตั้งเข้าไปนะเพราะว่าเราเตรียมไม้แล้วก็ปลั๊ก เดินสายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตัวเราก็มาประกอบเล็กๆน้อยๆเองนะก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกล้องทางด้านในแล้วก็ด้านนอกตัวบ้านกันค่ะ การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็แค่ประกอบกล้องใส่ให้ฟิตกับขานะ แล้วก็เสียบปลั๊กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันที่ใช้กับกล้องกันเนาะ เราไม่ได้สอนติดตั้งนะ เราจะพาไปดูแค่ค่าคมชัดนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ทดสอบการใช้กล้องวิดีโอนะคะ กล้องวงจรปิดนะ ที่เราซื้อมาเป็นรุ่น V38 Pro นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขามีการใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าแอปพลิเคชันของเขาก่อนนะ นี่ก็เป็น รูปเก่านะคะ มันจะค้างหน้าจอเดิมนะ เมื่อตอนบ่ายเราลอง test อีกทีนะคะ อันนี้ก็คือในมุมของในบ้านนะคะ ตรงที่แม่นอน ตรงนี้เราก็จะติดไว้เพราะว่าจะได้เห็นว่า แม่เขา ปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ ในส่วนนี้ก็เป็นของหน้าบ้านนะคะนะ ในส่วนของหน้าบ้านจะเห็นเรายืนอยู่เฮ้ จะเห็นเรายืนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง adjust กล้อง ไปทางเจ้าโด เขาก็จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เรานั่นไว้นะคะ นี่ก็เป็นมุมที่แม่นอนดูทีวีนะคะ นี่ก็คือการดูค่าของกล้องนะคะ ผ่านมือถือ ก็จะประมาณนี้เนาะ กระดกมากเกินไป เอาลงมาหน่อย อันนี้ก็น้อยเกิน โอเค นี่นะคะก็เป็นการทดสอบการดูผลของกล้องวงจรปิดนะ ผ่านมือถือนะคะ โดยใช้ แอปพลิเคชันนะ V380 Pro นะคะ ตัวนี้แอปก็ใช้ง่ายนะ ไม่ต้องไปสแกนผ่านเอกสารที่อยู่ในกล่องของ กล้องที่ส่งให้มานะคะ ให้คุณดาวน์โหลดจากในตัว App Store เลยนะ ดาวน์โหลดเป็น V380 Pro นะ จะติดตั้งง่ายกว่า แล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยนะ ถ้าคุณสแกนกับ ตัว QR code ที่ให้มาในกล่องเนี่ย มันจะเป็น ภาษาจีนเราก็อ่านไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ โอเคค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ